เราจะเราจะย่ำย่ำแปดสองหนแล้วค่อยเดินหน้านะคะ เดินมาก็กลับมาห้าหกเจ็ดแปด อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ หนึ่งสองสามอ่ะปรบมือข้างจังหวะก่อน ให้เรารู้ว่านี่คือจังหวะมัน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนับพร้อมกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอย อ่ะ หนึ่ง หัน แล้วเดินหนึ่งสองสามแปดเอว ถอย อ่ะมาวีหนึ่งมา สองหันจ้า เดินหนึ่งสองสามแปดห้าหกเจ็ดแปดไป ถอย สองสามอ้าวไป วี วีหัน วีหันแล้วเดินหนึ่งสองสามแตะ ถอย
ขึ้นต้อยขึ้นต้อย ต้อย
ไป หนึ่ง สองไปค่ะสาม อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามแปดห้าหกเจ็ดแปดถอย วี ห้าหกเจ็ดแปดไปค่ะ อ่ะ ถอย ห้าหกเจ็ดแปดวีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เดินหนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดแปดถอย ห้าหกเจ็ดแปดวี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามแตะอ่ะ ถอย อ่ะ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 ไป หัน อีกรอบหนึ่ง ไปค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะถอยค่ะ มา วี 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 ไป หนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดแปดถอย อ่ะขอเอวหน่อย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เดิน แตะแล้วเด้งอ่ะ
ถ้าเอาเครื่องมาตรงนี้
ถอย
เอาลำโพงมาตรงนี้
มา มา
มันจะมันจะไม่มาก
วี หนึ่ง สอง สาม สี่เดิน แตะ อ่ะอ่ะ
อยากไปกราบ ไปกราบรูปปั้น
ไป แล้วสุดท้ายหยุดเด้อ step พัดไปก่อน
ขอพรอีกครั้ง
อ่ะ
ให้โด่งดังเหมือนเมื่อ
สองอ่ะ step ถัดมา สองสามสี่เราจะ ไปบล็อกแรกก่อนนะบล็อกแรกทำอะไรคะ อุ้ยชื่นใจชื่นใจ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วไปหนึ่งสองสามสี่ขึ้นค่ะ
ช่วยที
อ่ะ
ช่วยที
นับด้วย อีกรอบหนึ่ง เตรียมเกไป โอ้เตรียมอะไรนะชาเซ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกค่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยก
มีแต่แมว มีโท
สองสามสี่ขึ้นจ้า
พี่เอกชัย
ลงจ้า เยี่ยมมาก
จัดให้คุณ
ไปอีกค่ะ อ่ะ อ่ะลงจ้า ชาเซ่ อ่ะ
แม่มา
มา
มาเถอะนะ
บล็อกสุดท้าย อ่ะขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ยก
ใครยัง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 ใคร
อ่ะเสร็จพักก่อนสุดยอดมากเอาใหม่นะ บล็อกหนึ่งใหม่นะ ทุกคนเต้นเก่งเร็วมากเลยไม่น่าเชื่อว่าไม่เคยเต้นแอโรบิก นี่สายเลือดของอะไรนะ รถแห่ใช่ไหมคะสุดยอดมาก ขอเสียงคนไม่เหนื่อยหน่อย สุดยอดมากเราต้องผ่อนไว้นั่นแหละอากาศร่มลมตกแล้วเราหายใจไม่ออก ขอเสียงคนสมรรถภาพทางเพศดีๆหน่อยจ้ะ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลงจ้า
หรืออีแดงก็รีพี่ลิงเอาไม้
หนึ่งสองสามสี่ขึ้นไป ลงมาจ้า
ไปไม่มา
ชาเซ่
ชักดุเด็กด้วยมันชักมันไป
อ่ะ
อะไรหรอ
ครบแล้วยังนะเหลืออีกรอบหนึ่ง ลืม
พี่เอกสวยเอ้ยเพื่อน
ห้าหกเจ็ดแปดไปใหม่
ป่วยแหละจนตอน
สุดยอดค่ะลงมา
สงสารเพื่อนมันปวดมันดึงมือ
ขา
ขาบอกว่าเป็นใคร
อ่ะชาเซ่
มาเถอะนา
แต่
แม่มา
อ่ะ
โอ้มาเถอะ
สองสามสี่
แม่มาเร็วเร็วอย่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขยับมาก่อน
มาไวไว
อ่ะ ต่อไปบล็อกที่สอง
แม่มา
เราจะเดินตรงไปนะแล้วยกแล้วเบิ้ลแล้วเรวายนะ
เร็วเร็วอย่า
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดแปดกลับมา
มาไว
วี อ่ะหนึ่ง สอง สามสุดท้ายเดิน สี่ยกค่ะยกแล้วเบิ้ลอ่ะเยี่ยมค่ะ เรวายลงมา
ไข่อะไรไข่
หนึ่ง สอง สามสี่ครั้ง สี่หนึ่งสองสามยกห้าหกเจ็ดไปค่ะเรวาย อ่ะ มาวี
เอาแบบสามชาติสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม
หนึ่ง สองเตรียมเดินสาม
คือคนงานเขาต่อยตามตามวาสนา
สี่เดินหนึ่งสองสามยกค่ะ ขอเสียงหน่อยแล้ว
มีปริญญาคนตามองหน้า
อ่ะมา หนึ่ง สอง
เธอ
สาม
ได้ลืม
สี่รอบสุดท้ายเดินไปค่ะยกแล้วเบิ้ล
ไปละลืมน้องก็เชิญ
เกรฟไวค่ะ
พี่จนคนไร้เงิน
อ่ะ วีหนึ่ง
เดินยังตักน้องบอกว่าสู้
มา สอง สามแล้ว step hard สี่ step hard รอก่อน สองสามสุดยอดมากขอเสียงให้ตัวเองหน่อยเลย
ลงน้อง
เราจะไปบล็อกสามนะหนึ่งสองสามแตะแล้วเด้งก้น
ไปตามรำคอ
อ่าออกแล้วนะ
น้ำนองลอยทารา
ห้า หก เจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดแปดถอย
ตัวผัวก็ไม่มา
ห้าหกเจ็ดแปดไป
พี่ แม่ชายนา
หนึ่ง
แม่ปูทักเป็นรางแปลง
สองไปค่ะซ้าย อ่ะ หนึ่งสองสามแตะข้างห้าหกไปถอย ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะวี
การที่น้องมีผัว
หนึ่งอ่ะ สองกลับหลังกลับหลังนู่นไปนู่น
ไม่ออกมาว่า
แตะด้านข้าง
ให้ทางเกื้อหนุนบนแรง
หนึ่ง ถอยมา อ่ะ
แม่นางไก่ลูกช้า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 จากคนวังสองแสง
อ่ะวี สองพลิกจ้า หนึ่ง
ถูกดิน
สองหนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดแปดถอย
จนสิ้นแรงน้องเอ๋ยน้อง ต่อย
ห้าหกเจ็ดแปดวี หนึ่ง สองหันจ้าหนึ่ง หนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามแตะ
ส่งท้ายสามชาติสร้างงานเพลงกันแล้วกันในช่วงนี้นะครับผม
ห้าหกเจ็ดแปดวี หนึ่งห้าหกเจ็ดอ่ะมา ตีเอาไปนู่นเลย
จากคุณแม่จากคุณพ่อเสรี
แตะห้าหกเจ็ดแปดถอยหนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดวิหนึ่งสองสามหนึ่งห้าหกเจ็ดเอ้ยอาหาร
สักหนึ่งงานเพลงก็แล้วกันครับเพลงนี้
หนึ่งห้าหกเจ็ดสองเดินหนึ่งสองสามแตะห้าหกเจ็ดแปดถอย
อาเยอะไปใส่ไว้เด้อ รำเป็นหรือเปล่าหนุ่มเสื้อดำ
แตะห้าหกเจ็ดแปดวิ สี่ห้าหกเจ็ดแปดหัน
เจียมใจน้องคนแปล
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเดิน
เดินทางเพราะ
ไปค่ะ
จากไกล
ถอยมา
งานบุญหรือวัน
ห้าหกเจ็ดแปดวี
เจียมใจเพราะไปรับใช้ทุกงาน
หนึ่ง สองหันจ้ะ
ราคาก็
step hard รอ
ได้
step hard
บางร้านก็มาเรียก
สองสามสี่ห้า
ห่างเหินเพราะเป็นหนี้เป็นชาวบ้าน
หก เจ็ด แปดไป two step ใหม่นะ
เพราะท่านได้ฟังเพลงด้วย
ห้าสี่ สามสองไปหนึ่งสองสามสี่ขึ้น
ขอมอบเพลงนี้
อ่ะ
ให้แม่ควรทุกคน น้าอาป้า
ไม่น่าเชื่อเราซ้อมกันไม่ถึงวัน
น้องคนคนสวย
เยี่ยมมาก อ่ะมา
ฝีมือแกงป่า
แตะค่ะ
ของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
รวย ลูกสาวก็สวย
ยกค่ะ
แกงอร่อยถูกใจ
หกเจ็ดแปดไปไหนต่อ ขึ้นไปค่ะ ตบมือด้วย
จากกันและอย่าลืมคนเครื่องไฟ
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่
มีงานก็คงได้พบกันมา
หนึ่งสองสามสี่
ใจไทยรถแห่ไว้ด้วย
อ่า ก้นค่ะ
ฝากให้เด้อไทยรถแห่เด้อพี่น้องเด้อ
มา
ฝากติดตามทางช่องยูทูบ
ขา
กันแล้วกันนะครับผมตอนนี้
สองมา
อย่าลืมไปดูตัวเองในยูทูบ
ยกขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปอีกรอบหนึ่งไปขึ้นเลย
ขอมอบเพลงนี้
สอง
ให้แม่
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ขึ้นไปจ้ะ
น้ามา
ลงมาค่ะ
คน
ลงมาค่ะ
น้องอุบลคนสวย
ไปไหนต่อ ชาเซ่สิคะ
ฝีมือ ของน้าสำรวย
ชาเซ่เดินเดินเดิน
ลูกสาวก็สวย
ลงค่ะ ลงค่ะ
แต่อร่อยถูกใจ
ลงค่ะไปอีกข้างหนึ่ง ขึ้นค่ะ
จากลา
ลง
เรื่องลาแล้วนั้น
อ่ะ
จากกันและอย่าลืมคนเครื่อง
อ่ะสุดท้ายนะ
มีงานก็คง
ลงมานะคะลงมานะชาเซ่จ้ะ
ใจของ
ชาเซ่
ไฟ
มาอีกรอบหนึ่ง สองอ่ะ สามมา
เฮ้ยเฮ้ย
สี่เดินขึ้น เดินลืมขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าโอเคเสร็จพักก่อน
ส่งต่อให้
อ๋อจบจนได้พี่ติ๊กลดเพลงหน่อย อ่ะยังค่ะยังค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าก่อน เดี๋ยวปีหน้าจะพาเต้นจะพาเต้นลาลาติโนแอโรบิกแต่ว่ามันจะต้องเต้นแบบนี้เลยนะ เต้นแบบเพื่อนบ้านเกลียดค่ะ โอเค ทวนบล็อกก่อนอ่ะพี่ติ๊กลงเสียงไปเลยได้ ลดลงเลยโอเค โอ้ยทุกคนสุดยอดมากปรบมือให้หน่อย ตอนแรกเครียดมากกลัวทุกคนเต้นตามไม่ได้แต่เห็นแล้วแบบเต้นแบบผ่านเลยผ่านผ่านผ่านสามผ่านเลยวันวันเต้นเราเต้นไปเลยค่ะสนุกสนุกไปเราเต้นได้ช่างมันเราเราแตะทันเพื่อนมันนับจังหวะได้หน้าเราสวยคนเดียว